โอเคครับผมครับสวัสดีรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับหลวงไข่ ซึ่งวันนี้ตามที่หลวงไข่ได้บอกไว้ว่าหลวงไข่ไม่อยากเป็นเด็กโคงนะไม่อยากติดอยู่ tier 3นานๆหลวงไข่อยากไปขึ้น tier 4เลยเนาะซึ่งตอนนี้หลวงไข่ก็เลเวล53นะครับเพิ่งเลื่อน tier 3มาได้วัน2วันอีกขึ้น tier 4แล้วดิซึ่งการเลื่อน tier 4นั้นเราต้องเข้าไปที่ dungeon ลับนะครับ dungeon มันจะแบบเป็นสีทองทองอันเล็กๆหาไม่ค่อยเจอเด้อยู่ไหนนี่ <laughs> มันก็อยู่ตรงนี้นะครับผม Fallen Temple เห็นไหมท่านผู้ชมเราก็ warp ไปจุดใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยเดินตามไปดูแล้วกันนะครับถ้าอยากลองมาเปรี้ยวเหมือนหลวงไข่แล้วจริงๆคำแนะนำมันให้มาสอบตอนเลเวล70นะครับในการเลื่อน tier แต่หลวงไข่มั่นใจในส้นตีนของตัวเองละ <laughs> พูดเล่นนะท่านผู้ชมจริงๆหลวงไข่คือแบบเพิ่งเลื่อน tier มาแล้วหลวงไข่ยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนของนะครับเป็นระดับ Sacred นะครับก็เป็นของ5ดาวอะไรอย่างนี้แล้วก็ option นี้ก็ยังหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่จีนี่ยังขาดขาดเกินเกินอยู่เลยเหมือนคนพิการนะแต่วันนี้เนี่ยลองสร้างประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่าถ้าเราเปรี้ยวเร็วไปนะมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับเราก็จะเดินเข้ามาในประตูวัดแบบนี้นะครับผม แล้วก็มันเขียนว่า Fallen Temple ดูของกากาของหลวงไข่และอายจังนี่ <laughs> ไม่ค่อยอยากโชว์เข้ามาแล้วก็มีคนบอกว่าที่นี่มันโดนสาป มันโดนแมลงสาบเข้ามาข้างในนะครับผมมันก็มีประตูอยู่2บานครับก็จะเปิดบานไหนก็ไม่รู้นะครับหลวงไข่ก็ลองเปิดบานซ้ายนะครับผมแล้วเข้าไปครับ พอเข้าไปปุ๊บนี้บรรยากาศนี่รู้สึกวังเวงละ คือแบบมีรูปปั้นแบบลิลิตแล้วก็มี อะไรอ่ะไม่ใช่เลลิตเนี่ยตัวนี้เดียโบรไม้หรอไม่รู้ตัวอะไร หลอนนี่ตู้เข้าไม่ได้เราก็ต้องเดินมาอีกทางหนึ่งแล้วหลวงไข่ก็มาเจอนี่ครับ กับฝูง monster โอ้แม่เจ้าเจ็บชิบหายเลยเพราะว่ามันเลเวล70แล้วอ้อ แต่หลวงไข่ดูดิบอยันน่ะคิโลลัว critical อ่ะไอ้ยะ อันนี้คิหรือว่าอะไรคืออะไรเอาทีเดียวตายเกาะก็ยังมีอะไรหรอ อ๋อไม่ได้เลยต้องลองมาอีกทีนึงแบบนี้ข้างนอกฝนตกนี่เสียงดังจังไงไม่รู้เข้าไม่ไหม นี่ท่านผู้ชมไอตัวนี้ชื่ออะไรวะมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่ว่าเหมือนมันจะ damage เยอะนะ Cleaver อะไรวะ Bone Cleaver แล้วก็ Punisher อ๋อไอตัวน่าจะตัว Punisher เมื่อกี้ที่ฆ่าเราท่านผู้ชม เราก็ใช้วิธีจุกระยะไกลเห็นไหมหรือวางกับหลวงไข่ตั้ง20หลวงไข่ยังสู้สบายสบายเป็นไงอ่ะ โอ้กระจอกจังเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่อยากกีโม้อ่ะคือมันแบบ easy อ่ะแล้วก็โอ๊ย โดนตบทีนึงหน้าสั่นเนี่ย ตัวเดียวก็หน้าสั่นแล้วนี่ถ้ามาเยอะอย่างนี้ ulti ไปเลย ไปไงอ่ะโอ้ ไม่เหลือบอกเลย ศัตรูเหรอไม่กูนั่นแหละ คือไม่รู้เมื่อไหร่จะไปถึงชั้นในของ dungeon อุ้ยเมื่อกี้โดนพ่น เกือบแหกถอยก่อนหลวงไข่ อย่ายอมแพ้ นี่ทำไมอ่ะ รู้จักสายจู๊กหรือเปล่า ของไม่แรงแต่ว่าเรา มีสมองอ่ะมีสมองในการสู้อ่ะทำไมอ่ะแค่มีสมองก็พอแล้วถ้าสมองเท่าเม็ดตัวนี่ไม่ใช่มาลงได้หรอกตรงนี้บอกเลยดู มันตึกเกินนี่ไอหมานี่ดู ตีไม่เข้าเนี่ย นี่แน่โอ้เยอะท่านผู้ชม อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้แม่เจ้าโดนโอ้เหมือนจะเป็น boss ในช่วงแรกๆเปล่าวะ มันชื่อ Oppressor เปล่าจริงๆตัวนี้เราก็เจอใน map ทั่วไปนะเว้ยแต่ตรงนี้มัน เดี๋ยวตาประตูก็ลั่นจังประตูโอ้ฟ้าก็ผ่าตายแล้วที่ไม่ให้หลวงไข่สอบกันแล้วระดับหลวงไข่มาสอบนี่ฟ้าผ่ากันเลยทีเดียว คือไอ้ตัวนี้หลวงไข่มันตีแล้วแบบทำให้เราอ่อนแอนะท่านผู้ชมแล้วดูถ้าเดินโดน double hit ตรงนี้นะคือน่าว่าไม่รอดอ่ะก็ต้องจุกหลบไปครับท่านผู้ชมเห็นปะ ระดับหลวงไข่นี่ไม่ธรรมดาบอกเลยวันนี้ต้องได้เลื่อน tier 4แน่นอนแต่ว่ามันมีเยอะนี่มาแล้วเรา นี่ ulti ไปครับทำไมอ่ะ มันมีอีกตัวหนึ่งมาตอนนี้ที่มันแบบใช้ตะขอมันจะมาเคี้ยวเราเลยแต่หลวงไข่อันไม่ใช่เคี้ยวง่ายๆเราไม่ใช่หญ้าหรอก เป็นไง easy อ่ะท่านผู้ชมโอ้เยอะจังวะ เดี๋ยวนี่เป็นไง โอ้แล้วตรงนี้เหมือนเราจะได้ gem แบบสี่เหลี่ยมนะหลวงไข่ยังไม่เคยได้เลยเนี่ย มันมา drop ในดันนี้นะครับผมเป็น Flawless Ruby ซึ่งจริงๆมันน่าจะ drop ใน tier 4 Ravager เหรอ easy เหรอกระจอกว่ะเอ้ย โอ้โหมันมาอีกแล้วตัวนี้มัน one hit kill ทำไมมันแรงจังเหมือนจะพ่นเป็นธาตุน้ำแข็งหรือเปล่าท่านผู้ชมอีกทีดิระดับหลวงไข่นี่พอยั่นอยู่แล้วเอาล่ะ ไอ้เอ้ยดิ เลิกไปหลวงไก่ พอก่อนไหม <laughs> 60ค่อยมาสอบตา หลวงไก่เห็นคนอื่น65ยังเป็นเด็กโคงอยู่ tier 3อยู่เลย ไอ้นี่53แหม่เอ้ยอีมาแล้ว มันเพื่อเอา นั่นแหละ สมน้ำหน้ามันใช่ที่ไหมนี่ไม่เพื่อนก็ไม่มีจะให้เพื่อนมาแบกก็ไม่ไหวกลับบ้านเลยยอมรับชะตากรรมท่านผู้ชมคือหลวงไข่นี่มาสอบขึ้น tier 4นี่แบบฟ้าผ่าฝนตกหนักพายุเข้าเลยทีเดียวคือระดับหลวงไข่นี่คือต้องขอพลังจากฟากฟ้าเลยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็ไว้แค่นี้แล้วกันสรุปว่ามาสอบตอน tier 3แล้วก็ของไม่ค่อยฟูคือแบบยากยากแบบโดนฮิตเดียวแตกนี่ยังไม่เจอ boss แต่ท่านผู้ชมยังไม่เจอ elite ด้วยโอเคสำหรับวันนี้การลองมาสอบขึ้น tier 4ก็ประมาณนี้นะถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองเปรี้ยวตามก็ลองไปดูนะครับผม <laughs> ถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของหลวงไข่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับโย